วันนี้นะครับผมอยู่ที่แทมโก้สาขาพิจิตรนะครับ วันนี้อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มายลโฉมและมาชมสมรรถนะนะครับของรถเกี่ยวนวดข้าวที่สาขาเราได้นะครับ วันนี้รถเกี่ยวที่สาขาของเรานะครับ ก็จะมีสองรุ่นสองคันด้วยกันนะครับ ก็คือคันนี้นะครับก็จะเป็นรถเขาเรียกว่าไงรถรถบิ้วพร้อมใช้งานนะครับ ราคาถูกกว่ารถใหม่หลายแสนเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ All New Pro ครับเป็น All New Pro ปีเขาเรียกว่ายังไงอัปเกรดมาเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แต่ว่าเป็นรถปีเก่านิดนึงนะครับ อาจจะเป็นปี หกหนึ่งหกสอง นะครับรถใช้ไปประมาณแค่พันกว่าไร่สอง สอง สองพันกว่าไร่นะครับ เราก็เอามาบิ้วเอามาอัปเกรดใหม่นะครับ ให้พร้อมใช้งานนะครับ คุณลูกค้าก็สามารถที่จะมายนโฉมมาชมสมรรถนะที่สาขาได้นะครับ อันนี้เลยโฉมเป็นแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่าเราพัฒนามานะครับ ก็เหมือนเอารถปีหกหนึ่งหกสองนะครับ มาอัปเกรด เห็นโฉมไหมครับหน้ากากนะครับ ก็จะเป็นรุ่นใหม่เป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ แล้วก็ระบบสีต่างๆนะครับ ระบบสีต่างๆ ก็เป็นโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ แล้วก็ทุกระบบครับ เรามีการบำรุงรักษาพร้อมใช้งานนะครับ โดยเฉพาะเกลียวซูเปอร์ทอร์นาโดของเรานะครับ เห็นไหมครับว่ายังใช้ยังไม่ทันสึกหรอนะครับ อันนี้เราก็สามารถ เอามาใช้ได้อย่าง สบายแล้วก็คล่องตัวอย่างแน่นอนนะครับ เกลียวซูเปอร์ทอร์นาโดนะครับ หรือว่าจะเป็นระบบช่วงล่างนะครับ ตู้นวดหัวเกี่ยวคอเกี่ยวนะครับ ทั้งระบบครับคุณลูกค้า ตัวนี้เราเองนะครับก็อัปเกรดและก็ ซ่อมบำรุงพัฒนานะครับ เปลี่ยนนะครับอะไรที่มันสึกหรอนะครับ เปลี่ยนแล้วก็ทำเป็นโฉมใหม่เป็นรุ่นใหม่นะครับ อันนี้พร้อมใช้งานอย่างแน่นอนครับ อันนี้เขาเรียกว่ารถบิ้วครับ เป็นรถบิ้วและอัปเกรดเป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ ราคาถูกกับรถใหม่หลายแสนเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็มาปรึกษาหารือแล้วก็มาดูได้ครับ ถึงเป็นรถบิ้วมือสองก็ผ่อนได้ดาวได้นะครับคุณลูกค้านะครับ สนอกสนใจก็มาดูรถที่สาขานะครับแทมโก้สาขาพิจิตรนะครับ ที่สี่แยกโพไซงามได้เลยนะครับ และเราก็มาดูรถที่แหมมันแบบมันพร้อมใช้งานแต่ราคาถูกกว่ารถใหม่